ละครสั้นเรื่อง ฉันโดนบูลลี่ ไปรับชมกันเลย วันนี้ฉันต้องไปโรงเรียนใหม่ละ ฉันจบป หก แล้วก็ไปมัธยม วันนี้ฉันจะลองเชื่อสังคมในโรงเรียนนี้ เดี๋ยวฉันต้องไปเอาดินมาพอกฉันก่อน พอกสีผิวนะ อยากเล่นสครับผิวคล้ำนะ เดี๋ยวฉันขอไปทาแป๊บหนึ่งนะ เสร็จเรียบร้อย นี่ ผิวคล้ำมากเลย และใส่แมสปกปิดหน้าตา ถ้างั้นเราไปเอากระเป๋าแล้วเราต้องรีบเดินทาง ไปกันเลย ต้องรีบหน่อยแล้ว ไปไปไป <sighs> สายแล้วสายแล้ว แล้วฉันอยู่ห้องไหนนะเนี่ย เขาบอกว่าเราอยู่ห้องประมาณหนึ่งทับหนึ่ง นี่ไงห้องนี้ โอ้ my god นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครู สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้มีเพื่อนใหม่มานะ ใครหรอ ผู้ชายหรือผู้หญิง เออ นั้นแก่นะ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  อย่าคุยกันนะ อ่ะ มาเลย สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเนโกะนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ <laughs> อ่ะ มาจากโรงเรียนอะไรหรอ อ๋อ ดิฉันมาจากโรงเรียน วัดบราบาบราค่ะ <laughs> ได้ทุนการศึกษามาเรียนที่นี่ค่ะ <laughs> ไปนั่งตรงนู้นนะ ข้าง ข้างข้างผมน้ำเงินน่ะ ค่ะ ไม่อะเธอนั่งข้าง เธอนั่ง ข้างๆใครดี ตรง ตรงนี้ไปเลยละกัน ตรงนี้เหรอคะ ใช่
อย่ามานั่งใกล้ฉัน
ทำไมล่ะ
ตรงนี้เป็นเพื่อนรักฉันไม่มาวันนี้
เอาเหรอโอเคเค ถ้างั้นฉันนั่งนี่
เอ่อ เธอไปนั่งตรงอื่นได้ไหมอะ
ทำไมล่ะ
ตรงนี้เหรอ
ไม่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 
ฉัน ฉันไม่อยากให้นั่งอะ
เอ้า เออ นั่งตรงนี้ก็ได้
เออ ก็ได้ นั่งเถอะ
ไม่เอาอ่ะเธอคิดนานฉันนั่งนี่ก็ได้
มันนั่งแถวเดียวกับฉันเหรอ
ก็ได้ไหมล่ะ
อืมอืมได้ได้
ขอบใจ
นี่เธอดูเด็กหน่อยสิ โห ทำไมผิวเป็นแบบนั้นน่ะ
น่าเกลียดนะแก
อืม ใช่
ไม่ต้องไปคุยกับมันเลย
อืม โอเค
โอเค อ่ะ หมดวิชาแล้วนะ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สาเอ้ย ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไปละ ต่อไปวิชาอะไรเอ่ย ไป โอ้ย สายแล้ว สายแล้ว โอ้ย ใครมานั่งที่ฉันเนี่ย นี่มันที่ฉัน อ้าวเหรอ แล้วเธอคือใครอะเด็กใหม่เหรอ ใช่ ไปนั่งตรงอื่นได้ไหม ฉันจองที่นั่งตรงนี้ตั้งแต่แรกแล้ว ก็ได้โอ้ย
ทำไม
ทำไมอ่ะ ถ้างั้นฉันนั่งเดี่ยวตรงนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ ให้ฉันนั่งไหนได้บ้างเนี่ย ตรงนี้ก็ได้ โอ้โห หลังสุดเลย ก็คนมันอยากนั่งตรงนี้อ่ะ ให้ทำไงอ่ะ ต่อไปภารกิจต่อไป ฉันจะ แบบ คนข้างหน้าฉันอ่ะ คิดหน้าตาดูดีไม่ไหว ฉันจะ แอบบอกว่าฉันแอบชอบเขา แต่ดูซิว่าเขาจะรักเราไหม อันนี้คิดในใจนะเนี่ย
ใครได้ยินไหม
เดี๋ยว ถึงเวลาพักค่อยไปทำจดหมายปลอมละกัน ฉันเปลี่ยนแผนดีกว่า ถึงเวลาพักแล้ว สวัสดีทุกคน ฉันจะนั่งกับใครได้บ้างเนี่ย กลุ่มโน้นละกัน พวกเธอเราขอนั่งด้วยได้ไหม นั่งไม่ได้ เก้าอี้เต็มแล้ว อ้าวฉันก็เอาเก้าอี้จากโต๊ะนู้นมาลากไงไม่เอาอะ โนโนโน ก็ได้ กลุ่มนี้ก็ได้ พวกเธอเราขอนั่งด้วยได้ไหม มันที่เต็มแล้ว เฮ้ย เธอเราขอนั่งด้วยได้ไหมไม่อะมีคนจองที่นั่งแล้วเขาไปซื้อของ เหรอ นายนายเราขอนั่งด้วยได้ไหมได้เซ่ ขอบใจนะ เธออยากกินอะไรอ่ะเดี๋ยวฉันทำให้ เดี๋ยวฉันซื้อให้ ฉันอยากกินโค้กอ่ะโค้กเหรอโอเคได้ เอาไป อืมขอบคุณนะไม่เป็นไร คือฉันต้องจ่ายอะไรนายไหมอ่ะไม่ต้องหรอก ก็ขอบใจมากเลยนะ ไม่เป็นไร หน่อย สองคนนี้ ฉันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว รุ่นพี่คนนี้เป็นของฉันยะ สระว่ายน้ำสวยจังเลย โอ้ สวยมากเลยอะ ถ้าสวยมันก็ลงไปดูสิ <laughs> นี่แน่ โอ๊ย ไม่นะมันลอกหมดแล้ว เฮ้ย มันลอกหมดแล้วแต่ เราต้องโอ๊ย มันหน้ามันจะลอกแล้วฉันต้องรีบกลับบ้านก่อน ไม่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  โอ้ยเกือบโป๊ะเลยเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวฉันขอไปล้างหน้าก่อน เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ ฉันจะเปลี่ยนตัวเอง สวัสดี ฉันคนเดิมที่ทุกคนเห็น <laughs> <laughs> ถึงโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว โอ้ คนนั้นใครอ่ะไม่เคยเห็น นี่วันนี้ฉันจัดม่วงทั้งตัว เออเด็กใหม่อีกแล้วเหรอ อ้าว เธอจำไม่ได้เหรอ เมื่อวานน่ะ อ๋อคนนั้นเหรอ ใช่ ทำไงอะถึงขาวจัง แล้วผมยาวสวยสลวยมากเลย ฉันจริงๆอ่ะฉันไม่ใช่ผิว คล้ำหรอกนะ ฉันแค่พอกผิวคล้ำแล้วก็ทดสอบนะ เธอเป็นคนเดียวที่ฉันเชื่อใจแกได้ โอ้ โห สวยมากเลยอะ เดี๋ยวผมขอเรียกคุณมานี่นะ คุณอยู่ชมรมอะไรอะ อ๋อ ฉันอยู่ชมรม เอ่อ ฉันอยู่ชมรม ฉันยังไม่มีชมรมเลยอะ เธออยู่ชมรมอะไรดี ชมรมมวยไหม ได้ จัดไป ฉันก็อยู่ชมรมนี้เหมือนกัน ถ้างั้น เอาอย่างนี้ไหม เราเป็นแฟนกันเลยได้ไหม <sighs> แต่ถ้าทางนายน่าจะนิสัยดีอยู่นะ โอเค ตกลง เย้ วันนี้ไปไหนกันดี <laughs> อะไรอ่ะ ไปแล้ว